นะครับเมื่อกี้เราทราบค่าของน้ำประปาค่า pH อยู่ที่ 8.3 นะครับค่า ppm หรือว่าสารแขวงลอยในน้ำประปาอยู่ที่ 3.41 ยังสามารถบริโภคได้นะฮะไม่เกิน 500 นะครับยังไม่เป็นอันตรายใดๆต่อร่างกายนะครับร่างกายมนุษย์นะฮะเราทำการอย่างนี้ฮะผมก็ขออนุญาตนะครับเอาน้ำประปานะครับจากแก้วนี้นะฮะ นี่ครับน้ำประปานะครับใส่ลงไปน้ำประปานะฮะแยกออกมาครับเพื่อที่จะมาทดสอบบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่า จุลินทรีย์3 ทหารเสือครับ น้ำประปาเมื่อกี้เราทราบค่าแล้วต่อไปผมจะหยิบสิ่งที่จะมาช่วย สำหรับคำตอบหลายต่อหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมไอ้สามเสือเนี่ยมันช่วยเรื่องของพืชพันธุ์ธัญญาหารได้ดีเหลือเกิน ผมหยิบเสือตัวที่1มาก่อนนะครับ แล้วก็มาตวงลงไปนะฮะใส่เพียงเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเข้มข้นมากประมาณสักครึ่งช้อนชานะครับเล็กๆนะครับ ใส่เข้าไปนะฮะครึ่งช้อนชาเล็กนิดเดียวนะฮะ ครึ่งช้อนชาแค่นั้นเองนะครับผมใส่ลงไปครึ่งช้อนชานะครับแค่นี้นะฮะ แล้วก็เทลงไป นะครับ1แล้วนะครับเสือตัวที่1ครับธาตุหลักธาตุเสริมธาตุรองจบนะครับต่อไปเสือตัวที่2ครับตัวไล่แมลงป้องกันวัชพืชปราบศัตรูพืชนะครับ ตัวนี้ก็ประมาณ1ช้อน ชาโดยประมาณนะฮะตัวนี้คือประมาณ2หรือ3เท่าของตัวที่1นะฮะ นี่ครับผมก็ใส่ลงไปนะครับ นะฮะยังไม่คนนะครับนะใส่ลงไปและเสือตัวที่3นะครับก็คือเสือยูพาร์ทตัวที่เพิ่มพลังเพิ่มค่าพลังงานต่างๆนะครับผมหยิบเสือยูพาร์ทออกมาครับเป็นเสือตัวที่3ผมใส่ไปแค่ประมาณครึ่งช้อนชา นะครับแค่ครึ่งเดียวนะฮะ นะครับ หลังจากนั้น ก็ทำการคนแล้วครับคราวนี้เพื่อที่จะมาดูว่าค่าของสารอาหารเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้คือพร้อมที่จะคนแล้วนะฮะ พี่น้องเกษตรกรครับวันนี้เราทดสอบเพื่อที่จะตอบโจทย์ว่าทำไม ในส่วนของตัว จุลินทรีย์3 ทหารเสือมันถึงตอบโจทย์ตรงนี้ได้ครับ เริ่มอย่างแรกครับเมื่อกี้ค่า pH ของน้ำประปาอยู่ที่ 8.3 เรามาดูกันนะครับ ว่าค่า pH ของ3 ทหารเสือยังไม่มีจุลินทรีย์นะครับอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ ตอนนี้ผมจุ่มลงไปแล้วนะครับ ค่า pH ครับ 9.9 ครับ 10 แล้วนะครับ เริ่มอย่างแรกครับ เมื่อกี้ค่า pH ของน้ำประปาอยู่ที่ 8.3 เรามาดูกันนะครับ ว่าค่า pH ของ3 ทหารเสือยังไม่มีจุลินทรีย์นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่ฮะ ตอนนี้ผมจุ่มลงไปแล้วนะครับ ค่า pH ครับ 9.9 ครับ 10 แล้วนะครับ ค่า pH เป็น 10 แล้วนะครับ นี่คือเข้มข้นมากเลยนะฮะ ค่า pH เป็น 10 นะครับ เห็นไหมครับ ค่า pH เป็น 10 แล้วนะครับ นี่คือเข้มข้นมากเลยนะฮะ ค่า pH เป็น 10 นะครับ เห็นไหมครับ ค่า pH เนี่ยมันไปแก้คำว่ากรดด่างได้นะครับ ตอนนี้เราดูก็คือเพื่อเช็คค่าธาตุของตัวจุลินทรีย์3 ทหารเสือ ตอนนี้เป็นแค่3 ทหารเสืออย่างเดียวไม่มีจุลินทรีย์เข้าไปผสมนะครับ ค่า EC คือธาตุที่พืชต้องการนะครับ คนที่ปลูกผักไฮโดรโปนิกรู้ดีนะครับ ผมจุ่มลงไปนะครับ จาก0ครับ จุ่มลงไปเห็นไหมครับ อีกทีหนึ่งฮะผมจะตั้งทิ้งไว้นะครับ ยังไม่นิ่งนะผู้ชมครับ จาก 666 นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ไปที่ตัวเลข 2410 พี่น้องครับ 2410 ครับ จาก 666 ไปที่ตัวเลข 2410 นั่นแสดงว่าธาตุอาหารเพิ่มขึ้น 63 6 4 24 4 เท่าตัวครับ 4 เท่าตัวเหมาะสำหรับการใช้ในการปลูกพืช และเป็นตัวที่ตอบโจทย์ว่าทำไมเมื่อใช้3 ทหารเสือลงไป แล้วสามารถทำให้พืชเติบโตได้ดี แล้วเมื่อมีจุลินทรีย์เข้ามาเกี่ยวข้องเกิดอะไรขึ้นครับ ผมกำลังจะนำจุลินทรีย์ทิ้งลงไปใส่ลงไปนะฮะ จุลินทรีย์นะฮะแค่ครึ่งช้อนนะครับ แบบเข้มข้นนะครับ ครึ่งช้อนแค่นั้นเองนะฮะแล้วก็เทใส่ลงไปนะครับ สีน้ำเปลี่ยนเลยนะครับ จุลินทรีย์ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใส่ในกระปุกหรือกระป๋องนะครับ ปิดฝา1 อาทิตย์มันจะกระป๋องจะบวมเป่งนะครับ เพราะว่ามันมีชีวิตคือมีการหายใจให้เป็นศูนย์ก่อนนะครับ แล้วเปลี่ยนค่านะครับนี่ฮะเป็น EC เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็น EC เรียบร้อยแล้วนะครับ EC เรียบร้อยแล้วนะฮะเมื่อกี้ค่า EC อยู่ที่ 2410 ขณะที่ไม่มีจุลินทรีย์เมื่อมีจุลินทรีย์จะเกิดอะไรขึ้นครับ เราเห็นกันสดๆเลยนะครับ พี่น้องครับ 2410 เมื่อมีจุลินทรีย์อะมิโนโปรตีนเข้าไป กลายเป็น 2788 ครับ 2788 นั่นคือค่าของธาตุอาหารเพิ่มขึ้นอีก เพราะฉะนั้นเหมาะสมครับกับการนำจุลินทรีย์อะมิโนโปรตีน รวมกับ3 ทหารเสือแล้วไปสำหรับการใช้ในเรื่องของการเพาะปลูกนะครับ สิ่งที่เราทดสอบแบบนี้เป็นการตอบโจทย์ชัดเจนเพื่อที่จะให้แต่ละท่านได้ นำจุลินทรีย์3 ทหารเสือไปใช้สำหรับพืชลองคิดดูนะครับว่าจากน้ำประปาธรรมดามีค่าพลังงานหรือค่าแร่ธาตุเหมาะสำหรับการเพาะปลูกเพียง666นะครับ666นะครับพอเพิ่ม3 ทหารเสือลงไป3ตัว จาก666เป็น 2,410 แล้วก็เพิ่มจุลินทรีย์เข้าไปเป็น 2,788 นี่คือการตอบโจทย์ของจุลินทรีย์อะมิโนโปรตีนกับ3 ทหารเสือครับ